เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดนะครับใครสนใจที่จะเติมเกมทางเรามีร้านจอนชาวไร่ให้บริการถูกสะดวกและปลอดภัยการันตีโดยช่องผมเลยนะครับที่สำคัญนะครับมีเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายอย่างเช่นเกม A3 Still Alive Gunship Battle Crypto Conflict Mia 4 Seven Knights และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเพียงแค่ท่านผู้ชมคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมีทั้งเพจ LINE เบอร์โทร3ช่องทางเลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนผมโทเค็นติกนะครับวันนี้นะครับเกม ASU on WEMIX นะครับจะเปิดตัวช่วงเวลาเที่ยงวันของวันนี้แล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาพูดถึง skill นะครับความสามารถของแต่ละตัวละครนะครับจำนวน 5 ตัวละครนะครับผมตัวละครตรงนี้ทั้งหมดนะครับเขาจะ fix เพศนะเราไม่สามารถเปลี่ยนเพศได้นะครับก็จะเป็นในลักษณะตามรูปเลยนะครับผมทั้ง 5 อาชีพนะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง skill Paladin สายโล่กันก่อนแล้วกันนะครับ Paladin นะครับ skill ที่1นะครับจะทำให้สร้างความเสียหายแก่ศัตรูข้างหน้านะครับพร้อมกับการยั่วยุศัตรูให้เข้ามาหาเรานะครับผมเหมือนดึงคนเข้ามาหานะครับอารมณ์ประมาณ skill Provoke ของเกม Ragnarok เลยนะ เกมนี้หลายๆ skill คล้ายๆกับ Ragnarok เวอร์ชันคลาสสิกมากนะเดี๋ยวผมจะพูดต่อนะฮะ2นะครับ จะเป็น skill เพิ่มอมตะนะครับมันเป็นโอกาสเพิ่มอมตะให้กับ Paladin นะครับตัวเองนะครับ10วิ อันนี้ผมว่าไม่แน่อาจจะมีการแก้ไขหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันนานเกินไปหรือเปล่านะครับ10วินะโอเคนะครับก็เดี๋ยว skill ที่3นะครับจะเป็น skill สะท้อน damage ลดความเสียหาย อีก 10% นะครับแล้วก็เพิ่ม Attack ให้กับไนตี้นะครับอันนี้ก็คือ เราเนี่ยจะสะท้อน damage นะครับแต่เราจะไปเพิ่ม Attack 10% แล้วก็ ลดความเสียหาย 10% ให้กับตี้นะครับ ต่อไปนะครับ skill ที่4นะครับสร้างความเสียหายนะครับผมจำนวน160 damage นะครับ160 damage บวกกับ stun อีก3วินะ stun 3วินี่ถือว่านานมากนะครับ ต่อไปนะครับสร้าง damage นะครับ 167% บวก stun อีก 4.1 วินะครับโอ้โห skill damage stun รัวๆเลยนะครับสาย Paladin น่าสนใจนะฮะ แล้วก็ skill ที่6นะครับเพิ่มพลังโจมตี ในตี้นะครับเพิ่มพลังเอาง่ายๆ buff พลังโจมตีให้กับเพื่อน12วินะครับแล้วคนในตี้จะเป็นอมตะ3วินะครับแต่เราจะโดน damage แรงขึ้นถึง 45% คือครึ่งๆเลยนะครับคือรับมือรับเท้าแบบเต็มระบบเลยนะครับอารมณ์ skill เหมือนกับ Crusader ของ Ragnarok นะฮะมันคือ skill Devo นะครับคิดไม่ยากเลยนะครับใครเคยเล่นจะรู้ดีนะครับ <laughs> โอเคนะครับแล้วก็ ผมจะพูดถึงตัว Lancer ก่อนนะครับ Lancer นะครับตัว เวทตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมขอข้ามนักดาบสักครู่นะครับโอเคนะเดี๋ยวขอเป็นตัว Lancer นะครับเป็นนักเวทสาย buff นะครับ ตรงนี้นะครับ skill ที่1นะครับเขาจะเป็นการปักเสาฮิวหมู่วงกว้างนะครับผม10 วินะครับความแรงของการ heal อยู่ที่ 93 ของ damage เปอร์เซ็นต์นะครับผม 93% ของ damage ต่อไปนะครับ skill ที่2นะครับปักเสาเพิ่มความ โจมตีนะครับโจมตีเร็วให้ 4.2% นะครับทั้งกลุ่มนะ ต่อไป skill ที่3นะครับปักเสาเหมือนเดิมนะครับเพิ่มโจมตีและป้องกันนะครับโอ้โหโคตรจะ buff เลยนะครับคือไม่มีอะไรขาดเลยนะ ต่อไปนะครับ4นะครับลดความเสียหาย critical อ้าว skill โจมตีไปไหนล่ะครับ มันอยู่ที่ skill 5กับ6ครับผมรุนแรงนะฮะเป็นการหา skill ที่5นะครับใช้ลูกแก้วโจมตีทำให้ติด slow 10 วินะครับ skill ที่6นะครับอันนี้คือ damage เป็น damage ล้วนๆเลยนะครับไม่มี buff ไม่มีอะไรเลยนะคือยิงเลเซอร์ไปข้างหน้านะครับประมาณนี้นะครับขอพูดคร่าวๆนะครับผมรายละเอียดอาจจะยังมีไม่ครบนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้สาย buff เต็มระบบเลยนะแล้วก็ ผมจะพูดถึงอาชีพปืนนะครับอาชีพปืนเป็นอาชีพที่ โจมตีระยะไกลนะครับก็ skill ที่1นะครับเป็น damage 80% เป็น skill damage 80% ยิงใส่ศัตรูนะครับแล้วก็ skill ที่2นะครับหมุนตัวยิง3วินะครับ damage 91.5% อันนี้น่าจะเป็น skill กลุ่มนะครับ นะโอเคนะครับต่อไป skill ที่3นะครับผมยิงรัวไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ติดทำให้ศัตรูติด stun 3วินะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำให้กับปาร์ตี้นะครับ ต่อไปนะครับ damage นะครับผมเป็น skill ที่4นะครับ damage 72.5% มีโอกาส ทำ damage พิเศษเพิ่มอีก 25% นะฮะก็อารมณ์เหมือนกับว่าทำ damage ไป ทำ damage ไป 72% ใช่ไหมครับแล้วก็มีโอกาสติดระเบิดคนตัวรอบๆข้างๆก็อาจจะโดนไปด้วย skill ที่5นะครับ damage 125% นะครับอันนี้เริ่มรุนแรงแล้วนะฮะแล้วก็เพิ่ม critical ทั้งตี้แค่ 1.2% อันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ skill ที่6นะครับกับดัก damage นะครับถ้าศัตรูติดกับดักนะครับ damage เหมือนจะติดเหมือน จะทำให้ศัตรูอ่ะโดน damage เราเพิ่ม 95% นะ แล้วก็เวลาเรายิงอ่ะเมื่อคืนมันเป็น passive ติดตัวเป็นระยะหนึ่งนะครับก็เหมือนกับเวลาเรายิงแล้วเราจะทำการ back step นะครับยิงไปกระโดด back ถอยหลังไปยิงไปกระโดด back ถอยหลังก็ทำให้ศัตรูมีโอกาสติด stun ถึง 22% คือ skill นี้ค่อนข้างที่จะดีมากคือ ศัตรูไม่สามารถจะเข้าใกล้เราได้เลยนะถ้าเราไม่ติดกำแพงซะก่อนนะแล้วแถมศัตรูติดมืออีกคือเป็น skill ที่น่ารำคาญบอกเลยครับเป็น skill ที่น่ารำคาญแต่ผมรู้สึกว่า อาชีพปืน damage ไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะฮะ ก็มี skill 6 น่าสนใจแค่สร้างความรำคาญได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ถ้า 1-1 นี้จะน่ากลัวมากนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ skill ที่4อาชีพที่4นะครับ เป็นอาชีพเคียวนะครับ เขาไม่ใช่นักเวทหรืออะไรนะ แต่เขาเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนกับพวก แม่มดนะครับ เป็นสายคำสาปแล้วกันนะครับ Soul Eater นะครับ Soul Eater นะฮะ อ่ะ เป็น skill แรกนะครับ เป็น damage กลุ่มนะครับ สร้าง damage เป็นกลุ่มข้างหน้านะครับนะ ต่อไปนะครับ2นะครับ เป็น damage นะครับ การเรียกค้างคาวขึ้นมาโจมตี 55% 4 ครั้ง นะครับ ก็ ดูแล้ว อาจจะได้ความเท่นะครับ แต่ความรุนแรงก็ถือว่าดีนะ ถ้าโดนเต็มๆ4ครั้งก็เกือบ200 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ผมจะเทียบกับอาชีพอื่นนะ ก็เหมือนจะแรงกว่านะ ต่อไปนะครับ skill ที่3นะครับ โยนโลงศพนะครับ ใส่ศัตรูนะครับ ลดความเร็วนะครับติด slow แล้วก็สร้าง damage นะ skill ที่4นะครับ เรียกวิญญาณนะครับ เพิ่ม อัตราการโจมตีให้กับในปาร์ตี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น buff นะครับ skill ที่5นะครับ ก็จะเป็น skill อัญเชิญโลงศพนะครับ สร้าง damage 290% นะครับ แถมทำให้ติด slow 21% ด้วย ก็ เท่าที่ดูมานะครับ damage อันนี้โหดจริงๆนะครับ แถมติด slow อีกต่างหากนะฮะ ก็ถือว่า น่าสนใจนะครับ และ skill ที่6นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น skill ไม้ตายอยู่ละนะ อัญเชิญโลงศพ5โลงเลยนะฮะ สร้าง damage 330% 10มีโอกาส 15% นะครับ ที่จะติด stun 5 วินะครับ ก็น่าจะเป็น skill ที่รุนแรงที่สุดแล้วนะ เท่าที่เห็นนะครับ ก็ น่าสนใจนะครับ อารมณ์เป็นสายคำสาปเต็มระบบเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับจะพูดถึงอาชีพนักดาบนะครับ ก็หรือ Ace Walker นะครับ ก็อาชีพนี้จะเป็นอาชีพโจมตีระยะประชิดนะครับ โจมตีไวนะฮะ ก็ skill ที่1นะครับ damage จะอยู่ที่ 100% เท่านั้นนะครับ ดู damage น้อยๆอย่างนี้ผมก็เลยคิดว่า cooldown น่าจะไวนะ ต่อไป skill ที่2นะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 100% อันนี้ก็อาจจะไวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ skill ที่3 สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 150% แล้วก็จะทำให้ศัตรูติด stun นะครับ 3.1 วินะครับ โอกาสติด 12% เท่านั้นนะฮะ แล้วก็จะบวก Attack ให้กับปาร์ตี้ทั้งหมดเลยนะครับ skill ที่4นะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 135% เป้าหมายนะครับ จะติด stun นะครับ โอกาสติดนะครับ 11% นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ skill ที่5นะครับ เป็น skill buff ให้กับปาร์ตี้นะครับผมและตัวเองด้วยนะครับ ก็คือเพิ่มพลังป้องกัน ป้องกันเวท ป้องกันกายภาพหลบหลีกนะครับ 6 นะครับ skill ที่ 6 damage 105% ครับเขาเขียนสั้นๆแค่นี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับมันอาจจะรัวๆหรือเปล่ามันจะยังไงกันแน่นะฮะ โอเคนะครับก็ผมก็ ถ้าสรุปถ้ามันเป็น skill แบบนี้นะครับผมก็ทุกคนน่าจะเลือกอาชีพกันได้ไม่ยากแล้วเนาะว่า อะไรมันน่าสนใจยังไงนะครับก็ผมก็มองว่า ตอนแรกผมเล็งอาชีพปืนเอาไว้นะ ก็คิดว่าโจมตีระยะไกลน่าจะได้เปรียบ damage รุนแรงนะครับ แต่พอมาดู damage นะครับมันดูเป็นสายสร้างความรำคาญซะมากกว่าเนาะแบบยิงถอยหลังยิงถอยหลังติดมือโอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ว่า มันก็คือเหมือนก่อกวนนะครับเป็น skill ที่ก่อกวนได้ดีเลยนะ ส่วนตอนนี้นะครับก็กลายเป็นว่าไปมองทางอาชีพเคียวนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่า skill 5 skill 6รู้สึกว่าจะรุนแรงมากนะครับนะก็น่าสนใจนะครับติด stun ทั้งติด slow และ damage และรุนแรงมากๆนะครับ ก็ตัดสินใจกันดูนะอันนี้ไม่บังคับกันนะครับแต่มาเล่นแต่อาชีพ damage นะครับ skill อาชีพ Ranger นะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ buff หมู่ buff กลุ่มนะครับก็ ลองดูกันนะครับนะก็อาชีพที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับทุกคนหลังจากมีการเกมเปิดตัวไปแล้วเนาะก็มารอลุ้นกันดูดีกว่า โอเคแล้วกันนะครับก็เดี๋ยว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา มาเจอกันนะครับในคลิปถัดๆไปนะครับยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม โอเคแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ